สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชม THE PAYAKORN นะคะ คลิปนี้เราจะพยากรณ์ดวงชะตาครึ่งปีหลังค่ะ คือเดือนมิถุนาจนถึงเดือนธันวาคมกัน เราจะมาพยากรณ์กันแบบนี้เป็นประจำนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทีมงาน THE PAYAKORN ค่ะ และเพื่อไม่ให้คุณพลาดคลิปดีๆแบบนี้ในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เรื่องดวงรู้ก่อนได้เปรียบค่ะการดูดวงเป็นเพียงแนวทางและเป็นเกณฑ์ที่น่าจะเกิดขึ้น อยากจะให้ผู้ที่รับฟังปรับใช้ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ ยังไงรู้ไว้ก่อนก็จะได้ป้องกันได้ทันนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะว่าในแต่ละราศีจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรในครึ่งปีหลังกันบ้างค่ะ และคิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ช่วงครึ่งปีหลังของชาวราศีกรกฎโดยเป็นภาพกว้างๆ เราไปดูว่าดวงดาวที่โคจรจะส่งผลกับชาวราศีกรกฎในเรื่องของงาน การเงิน ความรักอย่างไรบ้าง เราไปชมกันค่ะ ในช่วงครึ่งปีหลังของดาวพฤหัสยังคงเป็นราชาโชคในเรือนการงานของชาวกรกฎนะคะ ดาวพฤหัสเป็นตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่ การลงทุน การต่อยอดทางธุรกิจ ทางไกลต่างแดน การเรียนการศึกษา เรียกได้ว่าสำหรับชาวกรกฎในช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากในการลงทุน อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อย แต่ก็จะได้ผลดี มีเปอร์เซ็นต์สำเร็จสูงค่ะ และดาวพฤหัสยังส่งผลดีด้านการงานกับชาวกรกฎไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีหน้าเลยทีเดียว ต่อที่ดาวราหูค่ะ ดาวราหูยังอยู่ในเรือนกัมมะของชาวกรกฎ เรือนกัมมะก็คือเรือนการงาน ราหูของชาวกรกฎเป็นเรื่องของการมรณะ พอราหูไปอยู่ที่ไหนมักจะเกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดเรื่องของการแก้ปัญหา เกิดวิวัฒนาการ การปรับเปลี่ยนองค์กร อาจจะมีการเปลี่ยนงาน เปลี่ยนประเภทธุรกิจ อีกในหนึ่งก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการที่คุณอาจจะได้รับมรดกของตกทอดดาวราหูจะย้ายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมย้ายเข้าสู่เรือนสุภะ ส่งผลให้อาจได้เข้าสู่วงสังคมใหม่ๆ วงงานใหม่ๆ การทำธุรกิจที่เกี่ยวกับ network เครือข่าย อันนี้ก็จะมีเกณฑ์ที่ดีค่ะ หรือคุณอาจจะได้ไปร่วมกับการลงทุนกับญาติพี่น้องก็เป็นไปได้ ต่อมาที่ดาวมฤตยูค่ะ เป็นดาวอีกดวงหนึ่งที่เดินค่อนข้างช้า เดินในแต่ละครั้งใช้เวลาประมาณ หกถึงเจ็ด ปี ปัจจุบันดาวมฤตยูของชาวกรกฎอยู่ในเรือนลาภผล ราศีกรกฎจะได้รับลาภผลจากเรื่องแปลกๆใหม่ๆ เทคโนโลยี อันนี้ก็จะเกี่ยวกับออนไลน์และการต่างประเทศด้วยนะคะ ดาวมฤตยูเป็นดาวที่แปรปรวนทำให้คุณจะส่งผลไม่แน่นอน บางครั้งได้ บางครั้งก็ได้ในเรื่องที่ไม่คาดฝันแทน อาจจะได้ช่องทางหรือการหาเงินใหม่ๆในช่วงนี้ค่ะ มาพูดถึงดาวเสาร์กันบ้าง ดาวเสาร์เล็งเรือนการเงินของชาวกรกฎ ซึ่งจะเล็งไปจนถึงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้คุณมีเกณฑ์ที่มีภาระรับผิดชอบทางการเงิน ซึ่งจะเป็นระยะเวลาค่อนข้างนานค่ะ เช่นคุณอาจจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่ต้องใช้การผ่อนที่ค่อนข้างยาวนาน เช่นอาจจะต้องซื้อบ้าน ซื้อรถ อันนี้ก็จะได้มาซึ่งบ้านซึ่งรถถือว่าเป็นทรัพย์สิน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ดาวเสาร์อยู่ในภพเดือนพระราหูเป็นคู่มิตรกัน ทำให้คุณจะหาเงินได้ดีเกี่ยวกับงานออนไลน์ งานต่างประเทศ ขายของเก่ามือสอง วงการสุขภาพ หรือเกี่ยวกับการสูญเสียธุรกิจประมาณนี้ก็จะมีเกณฑ์ที่ดีจากดวงดาวค่ะ โดยสรุปในช่วงของปีถึงสองปีนี้ ชาวกรกฎค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการงาน หากคุณทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีออนไลน์ การไฮเทคต่างๆ การต่างประเทศต่างภาษาจะได้รับประโยชน์จากดวงดาวแบบยาวนานเลยค่ะ การเงินก็จะดีขึ้นจากการลงทุน แล้วก็มีเกณฑ์ได้เงินและได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง พัฒนาธุรกิจการงานไปเรื่อยๆนะคะ แบบไม่หยุดนิ่งเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะสำหรับชาวกรกฎ โดยคลิปนี้ทำเป็นภาพรวม แล้วก็เน้นไปที่จุดเด่นต่างๆของการเดินดวงดาว ว่ากระทบกับราศีของคุณอย่างไรบ้าง ก็จะเป็นภาพกว้างๆในเรื่องเด่นของแต่ละด้านค่ะ ซึ่งในแต่ละเดือนก็ยังคงมีดาวจรที่โคจรมาเป็นทั้งคู่ศัตรูและคู่มิตร แถมเป็นราชาโชค ก็อยากจะให้ติดตามในคลิปรายเดือนที่ลงลึกในแต่ละเดือนอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งทางทีมงาน THE PAYAKORN ก็ได้ทำคลิปอัปเดตให้เรื่อยๆค่ะ ยังไงกด subscribe กดติดตามเอาไว้นะคะ รับความเฮงความปังแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง THE PAYAKORN เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ